I would love to hear all your news. เฮ้ย อยากรู้ข่าวคุณมากเลยอะ Are you still working in Bangkok? เธออยู่ในกรุงเทพอยู่เปล่า We have just moved to a bigger house, so maybe come and visit us sometime here in Liverpool. แสดงว่าสองคนสามีภรรยานี้อยู่ที่ไหนแม่ เออ อยู่ที่ลิเวอร์พูลเห็นไหมเด็กๆดูดิ ดู look forward to จำได้ไหมต้องตามด้วยว่าเติม in ฉันตั้งตารอคอยฟังข่าวจากคุณก็แปลว่า รอเขียนกลับ แสดงว่าคนนี้ชื่อ Evelyn เนี่ยเขียนถึงแซนอะไรลูกแซนอะไรแซนดราเรามาทำข้อสอบค่ะ ทุกคนนั่งตัวตรงลูกฮึบช่วยตอบดัง ๆจ้ะห้านาทีสุดท้าย สิบเก้า นางบอกว่า Where Where does Evelyn live? Evelyn live ที่ไหนลูก เมื่อกี้เลยลูก ลิเวอร์พูลค่ะ แบงคอกใช่ไม่ใช่ ไม่ ลอนดอนนางกำลังจะไปหา เพื่อนเพื่อขอคำปรึกษาโตเกียวคือนางเคยเป็นเด็กแลกเปลี่ยนเก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ แสดงว่าลูกเข้าใจ ยี่สิบเอ็ด Who does the word we? We คือใครเมื่อกี้บอกแล้ว เออ สามีกับนาง แสดงว่าแจ็คกับ อีอะไรคะ อีอะไร เอฟเออ Evelyn ตอบเลยค่ะ จวดตอบข้อ สาม ถูกไหม Evelyn and Jack เพราะนางเป็นสามีภรรยา โอเคไหม get เนาะไม่ยากเลยอะข้อสอบปีนี้ครูเก๋ว่าฟาดมาก อยากให้ลูกปีลูกๆปี หกเจ็ด เนี่ยปังๆ และปี หกแปด ด้วยเช่นเดียวกัน Why will Evelyn travel to London this morning this coming weekend? ทำไมเขาถึงไปลอนดอน ไปขออะไรคำปึกอะไร ในการเลี้ยงดูฝาแฝดตอบอะไรดีอะอะไรอะมีคำว่าแฝดอะแม่ ไม่ได้ใบจ้ะ ไม่ได้ใบจ้ะ ตอบดังๆ ตอบข้อ เก่งมากค่ะ She want to get her friends tips. Tip แปลว่าเคล็ดลับจากเพื่อนในการ raising แปลว่าอะไรคะ เลี้ยงดู เลี้ยงดูอะไรลูก ฝาแฝด